ทุกคน ข้าวหมกไก่นะครับ ของ เมียกำนันตุ้มน่าทานไหม นี่มาทานกันบนรถบขสเลยนะทุกคนนะ ดูวิวก่อนดูวิว ดูวิวก่อนตอนนี้ถึง เพชรบุรีจ้า นะ นะ อยู่บนรถทัวร์จ้ะ เนี่ย กินนะอร่อยอะ เมื่อวานกินกะเพราทะเลไปโคตรอร่อยเลยทุกคน อ่ะป้อน อร่อยมาก อร่อยน้ำจิ้มอร่อยมากทุกคน อร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ อร่อยจริงทุกคน สุดยอด ทุกคนอร่อยไหม อยู่นี่ก่อน เขาสร้างวัดอะไรอ่ะ สร้างวัดอะไรอ่ะทุกคน ศาลาพระรัตนตรัยอนันตโลกนาถ สวยมากเลย วัดเกตมณีศรีวรารามทุกคน นะครับทุกคน เกตมณีเกตวดี ดูสิทุกคนสวยไหม อันนี้ห้างอะไรเอ่ย สีเขียวๆเนี่ยทุกคนดูสิ อันนี้เป็นโรงงานใช่ไหมเจริญโภคภัณฑ์อาหารอ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็น แหล่ง โรงงาน มี KFC มี ปอโตโกนี่อะไรเนี่ย ชาตามือ ท่าจีน กินนี้ต่อ กินนี้ต่อ มันจะอร่อยจริงทุกคน อันนี้จะอยู่ใกล้โรงแรม นะคะ โรงแรม อิน Retro box นะ กินกันบนรถเลยทุกคน ป้อน อร่อยมาก ดูวิวไปด้วยทุกคน ออกจากชุมพรนะ 9 โมง ตอนนี้ก็ บ่าย 3 ครึ่ง เลยเพชรบุรีมาแล้ว อร่อยมากข้าวหมก ข้าวหมกเมียกำนันตุ้ม โรงเรียนสารสาสน์ วัดสมุทรสาครเหรอเส้นนี้ มาเข้าเส้นนี้เหรอ สมุทรสาครละ บางกระเจ้า สร้างถนนรถไฟเนี่ยยุคลุงตู่ดูสิทุกคน ยุคลุงตู่ วัดหลวงพ่อรวย อันนี้วัดหลวงพ่อรวยทุกคน อันนี้มันเข้าทางสมุทรสาคร พระราม 2อ่ะกินต่อ อร่อยมาก ไม่ไกลจากอินโทรนะฮะ Retro box โฮเทล ร้านครัวกำนันตุ้มนะฮะร้านเมียกำนันตุ้ม อร่อยมากเดี๋ยวโพสต์ละ ทุกคน น้ำจิ้มอร่อย อร่อย